สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึงคดีของน้องชมพู่กันนะคะ ซึ่งหากเรายังจำกันได้ หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่สองมิถุนายน ในวันที่ตำรวจได้นำหมายศาลเข้าจับกลุ่มนายไชย์พลวิภา ผู้ต้องหาในคดีของน้องชมพู่ แล้วนายไชย์พล ได้มีการเดินทางเข้ามอบตัว กับท่านผบตร แต่ท่านผบตรได้กลับปฏิเสธ แล้วท่านก็ได้มีการแถลง ในคดีของน้องชมพู่ ในวันเดียวกันนั้น คือวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยท่านได้แถลงว่า ทำแล้วแต่มันยังไม่จบ ตำรวจก็ไม่หยุดทำงาน ในคดีของน้องชมพู่ ขอแค่เรายังเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจที่รับผิดชอบในคดีของน้อง ซึ่งจะเห็นได้ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้หยุดนิ่ง จากการทำงานที่ผ่านมา ทั้งมีการเข้าค้นบ้านของนายไชย์พล ได้เข้าตรวจยึดโทรศัพท์มือถือจำนวนสองเครื่องและกระเป๋าเป้ ที่ใช้สะพายขึ้นเขา และล่าสุดก็ได้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่บ้านของแม่น้องชมพู่และบ้านของพ่อแบม ซึ่งอย่างที่เราได้เสนอเรื่องราวที่ดูเหมือนว่าพ่อแบมนั้น จะโดนคุกคาม อย่างกรณีที่มีคนได้โทรโทรศัพท์เข้ามาหาพ่อแบมเป็นเบอร์แปลกๆพยายามโทรหาพ่อแบมแล้วสอบถามเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ และหมาแม่ลูกอ่อนของพ่อแบมก็ยังโดนทำร้าย และเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้เดินทางไปที่บ้านกกอก จำนวนสามคันรถ โดยได้แวะไปที่บ้านของแม่น้องชมพู่ได้มีการถ่ายรูปสอบถามเก็บหลักฐานเพิ่มเติม แต่ก็ไม่ทราบว่า มีการพูดคุยอะไรกัน และหลังจากที่ไปบ้านของแม่น้องชมพู่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เดินทางไปที่บ้านของพ่อแบม ทำเอาเหล่ายูทูบเบอร์ที่อยู่แถวนั้น เล่นซะแบบแตกตื่นกัน เหมือนกระต่ายตื่นตูม ซึ่งเหตุการณ์ก็ประจวบเหมาะพอดีที่นายไชย์พล กำลังนั่งกินข้าวกับกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ป่ายาง เมื่อได้ยินว่าตำรวจมาบ้านของพ่อแบม ก็พากันลุกขึ้นออกจากวงข้าวแตกตื่นกันบ้างก็ถือกล้อง บ้างก็ส่องดู ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้อนุญาตให้กลุ่มยูทูบเบอร์ของนายไชย์พลถ่ายคลิป แต่ก็ได้มีการถ่าย เล็ดลอดออกมาได้ ทั้งซูมกันอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว เจ้าหน้าที่ก็ได้ห้าม ไม่ให้ใครเข้ามารบกวนเพราะเขาจะได้มีการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ ซึ่งพ่อแบมก็ได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินสำรวจแถวบริเวณป่ายาง ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดที่พ่อแบมเห็นคนร้ายในระยะตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งเป็นการคาดเดาจากเรานะคะ เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ ซึ่งจะเห็นได้ว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่ได้เดินพาพ่อแบมสอบถามตรงนั้นตรงนี้นั้น นายไชย์พลวิภาผู้ต้องหาในคดีของน้องชมพู่ ก็ได้ยืนดูอยู่ด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดีนักตกใจอย่างเห็นได้ชัด ได้แต่บอกเหล่ายูทูบเบอร์ ว่าให้ตั้งกล้องอยู่ไกลๆอย่าตั้งกล้องอยู่ใกล้ๆเขา ให้อยู่ห่างๆถ่ายไกลๆเอา เขามองมาเห็นเขาไม่ให้ถ่ายพวกเจ้าก็อยู่ห่างๆนั้นดีแล้วถ่ายไกลๆอยู่ในรัศมีของเรา และถามเหล่ายูทูบเบอร์ว่าเสื้อสีม่วงนั่นคือใคร ยูทูบเบอร์ก็เลยตอบว่าพ่อบอใบไม้ ก็พอจะทราบกันในประมาณเพียงเท่านี้กันนะคะ ซึ่งรายละเอียดเราก็ยังไม่ทราบชัด ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น ได้มาเกี่ยวกับอะไรกับพ่อแบม แต่เราคิดว่าคงจะเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ เรามารับฟังในการวิเคราะห์ของทางชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โดยชาวโซเชียลท่านนี้ได้มีการวิเคราะห์ ลงในกลุ่มของบักชู โดยได้มีการวิเคราะห์ว่า ตำรวจไปทำไมวันนี้ที่กกอกเป็นการวิเคราะห์ที่เราเห็นตำรวจไป โดยห้ามยูทูบเบอร์ถ่ายการทำงานของตำรวจ เป็นการปกติที่ผู้ต้องหาในคดีนี้ให้การภาคเศษ ตำรวจจึงต้องนำพยานแวดล้อม ว่าพบเห็นผู้ต้องหาเวลาไหน สถานที่ไหน มาชี้จุดที่พบเห็น คงมีการถ่ายภาพพยานแวดล้อม แต่ละคนเพื่อเอาไปประกอบกับคำให้การกับพนักงานสอบสวนไว้ แล้วน่าจะมีพยานแวดล้อมเด็กด้วย เพราะมีรถตู้ของกรมคุ้มครองสิทธิเด็กและสตรี ไปด้วยเป็นการทำงานปกติ ของพนักงานสอบสวน นำพยานแวดล้อมทำแผนเพื่อประกอบกับการให้ปากคำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว นี่เป็นการวิเคราะห์เท่านั้น ซึ่งเป็นปกติการทำงานตามขั้นตอนของตำรวจ ในกรณีของผู้ต้องหาให้การภาคเศษก็ต้องนำพยานแวดล้อมมาทำแผน ทำให้บางคนต้องเข้าห้องน้ำเลยแหละ ส่วนทางด้านของ เอฟ ซี นายไชย์พล หลังจากที่กลุ่มยูทูบเบอร์ได้มีการถ่ายคลิป ที่ตำรวจมาที่บ้านของพ่อแบม ต่างก็แสดงความคิดเห็นต่างๆนานา บ้างก็บอกว่า ตำรวจไทยควรทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะ คนทั่วโลกรู้ว่าไม่ใช่ลุงพลแน่นอน ใครก็มองออกว่าเป็นใคร เป็นปีแล้วจะมาเอาหลักฐาน ถ่ายไว้เอาไว้ใจตำรวจนะจ๊ะ ติดตามดูหลายๆคน อย่าให้คาดสายตา ระวังจะถูกซุก สิ่งผิดกฎหมาย ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ตำรวจไทยทำงานใช้บุคลากรเปลืองนะ เอาจริงๆชอบเล่นใหญ่เวอร์วัง คงจะพาพ่อแบมมาชี้จุด ว่าเห็นนายไชย์พลตรงนั้นตรงนี้ คงจะกัดไม่ปล่อยจริงๆ จากใบสั่งแล้วใครสั่งมา ขยันจัง ขยันแบบนี้น่าจะลงไปทำงานสามชายแดนใต้นะ ตำรวจสมัยนี้เขาทำงานกันแปลกๆนะ ขนาดเจ้าของที่ก็ยังโดนสั่ง และโดนไล่ออกจากที่ของตัวเองเลย ใจคอจะไม่มาคุยกับเจ้าของที่ หรือขออนุญาตเขาก่อนเลยหรือ ใหญ่คับประเทศเลยนอ ตำรวจไทยก่างและเบ่ง หวังว่าตำรวจดีๆคงจะยังมีอยู่ อยู่บ้างนะ ก็พวกพยายามจะเอาลุงพลเข้าคุกให้ได้ และอีกที่สำคัญก็คือ ให้ระวังพวกจะโยนยาเข้าไปในบ้านนะ และก็รีบไปค้นหา เบื่อเจ้าหน้าที่ละเอียด แต่แถวๆนี้แหละ จะเอาให้ได้ เวรกรรมมีจริง ช่วยสวดแผ่เมตตาให้ด้วยนะคะ สาธุ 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 ซึ่งจากการที่ทางด้าน เอฟ ซี ของนายไชย์พล ได้มีการพูดถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่นั้น ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการพูดในเชิงดิสเครดิตในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งดูแล้วไม่เหมาะสม ซึ่งอำนาจของตำรวจก็ได้มีไว้ในหน้าที่อย่างชัดเจน เราก็ขอบอก เอฟ ซี ของนายไชย์พลกันนะคะ ว่าตำรวจเขามีไว้ คือมีหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาญา และมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน และความมั่นคงของราชอาณาจักร ซึ่งเราต้องมีตำรวจไว้ หากใครมีปัญหาใดๆ ก็ต้องไปพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกัน เพราะฉะนั้น เราไม่ควรที่จะดูหมิ่นดูแคลนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ